สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะพามาดูวิธีการทำปลอกเสารั้วแบบสามเหลี่ยมง่ายๆนะครับ ก็ไม่ได้เน้น ความสวยงามอะไรมากมายนะครับ เอาแบบว่าใช้งานได้ใช้ในงาน Diy นะครับ ก็ เป็นเสาที่เราเทไว้ ใช้เองนะครับ ยังไงก็ฝากดูในรายละเอียดในคลิป เลยนะครับ